ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันอีกแล้วนะครับข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับวันเกิดเหตุเนี่ยจำเลยนะครับก็ได้ขับรถยนต์นะครับแล้วก็ในระหว่างที่จำเลยขับรถยนต์นะครับจำเลยเนี่ยไปกลับรถนะครับตรงจุดที่เขาเนี่ยห้ามกลับไปกลับรถตรงบริเวณสามแยกเลยนะครับที่เนี่ยครับจำเลยเนี่ยกลับรถยนต์นะครับโดยไม่ทันได้ดูนะครับจำเลยเนี่ยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังนะครับกลับรถเนี่ยตรงจุดที่ห้ามกลับเป็นเหตุให้รถยนต์ของจำเลยนะครับไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับเป็นเหตุให้คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับถึงแก่ความตายคดีเนี่ยครับผู้ตายนะครับก็ขับรถเนี่ยมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็ผู้ตายเนี่ยนะครับได้ดื่มสุรามาด้วยนะครับทีนี้ครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยก็ได้สรุปสำนวนนะครับแล้วก็ยื่นฟ้องจำเลยนะครับคนที่ขับรถยนต์นะครับกลับรถยนต์เนี่ยในจุดที่ห้ามกลับเนี่ยนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 แล้วก็ยังมีคำขอนะครับท้ายฟ้องเนี่ยขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 นะครับคดีเนี่ยครับตอนที่พนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลนะครับคดีนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของคนที่เขาขับรถจักรยานยนต์ในคดีนี้นะครับซึ่งเสียชีวิตนะครับก็ได้ยื่นคำร้องเนี่ยนะครับขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ยนะครับจัดการแทนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการที่ผู้ตายนะครับมีส่วนประมาทร่วมอยู่ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยนะครับจะสามารถเนี่ยเข้ามาจัดการแทนเนี่ยผู้ตายได้หรือไม่นะครับคดีนี้ครับจะถือได้หรือไม่นะครับว่าผู้ตายนะครับเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลฎีกาเนี่ยท่านจะให้เหตุผลในคำวินิจฉัยคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 291 เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10 ปีและปรับนะครับไม่เกิน 200,000 บาทคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 เข้ามาปรับด้วยมาตรา 43 นะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอนุ 4นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับเข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยมาตรา 2 อนุ 4 วางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าในประมวลกฎหมายนี้อนุ 4 นะครับผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 นะครับมาตรา 5 นะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับบุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้อนุ 1 นะครับผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลเฉพาะแต่ในความผิดซึ่งได้กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแลอนุ 2 เนี่ยวางหลักอย่างนี้นะครับผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภริยาเฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายนะครับถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้อนุ 3 นะครับผู้จัดการหรือผู้แทนอื่นๆของนิติบุคคลเฉพาะความผิดซึ่งกระทำลงแก่นิติบุคคลนั้นมาตรา 30 วางหลักไว้แบบนี้นะครับคดีอาญาใดซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วผู้เสียหายนะครับจะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในระยะใดระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นพิพากษาคดีนั้นก็ได้มาตรา 195 เนี่ยมี2วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักอย่างนี้นะครับว่าข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์นะครับแต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้นวรรค2นะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้ผู้อุทธรณ์หรือศาลนะครับยกขึ้นอ้างได้แม้ว่าจะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตามมาตรา 225 วางหลักไว้แบบนี้นะครับให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมนะครับเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้งคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 249 วรรค 1ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับผู้ตายนะครับมีส่วนประมาทอยู่บ้างนะครับผู้ตายเนี่ยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยคดีนี้ครับเหตุเกิดรถชนกันเนี่ยผู้ตายเนี่ยมีส่วนประมาทอยู่บ้างนะครับผู้ตายนะครับจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 โจทก์ร่วมนะครับซึ่งเป็นบุพการีของผู้ตายนะครับย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายได้ตามมาตรา 5 อนุ 2 นะครับโจทก์ร่วมเนี่ยจึงไม่มีอำนาจเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการตามมาตรา 30 นะครับโจทก์ร่วมเนี่ยย่อมไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำเลยนะครับสถานหนักโดยไม่รอการลงโทษที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3 นะครับรับวินิจฉัยปัญหาดังกล่าวให้จึงไม่ชอบนะครับและแม้นว่าศาลอุทธรณ์นะครับภาค 3 เนี่ยจะพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับให้ลงโทษจำคุกจำเลยโดยไม่รอการลงโทษแต่เมื่อศาลอุทธรณ์ภาค 3 นะครับรับวินิจฉัยมาโดยไม่ชอบจำเลยก็ฎีกาไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นข้อที่ไม่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลอุทธรณ์นะครับภาค 3 ต้องห้ามมิให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 249 วรรค 1นะครับประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 ศาลฎีกานะครับพิพากษายกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับให้บังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและยกฎีกาของจำเลยนะครับคดีนี้ครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลนะครับฟ้องว่าเมื่อวันที่ 7 มีนาคมนะครับพ.ศ. 2543 เวลากลางคืนหลังเที่ยงนะครับจำเลยนะครับขับรถกระบะนะครับหมายเลขทะเบียนมม้า-0681 บุรีรัมย์นะครับไปตามถนนสายโชคชัยนะครับเดชอุดมโดยประมาทปราศจากความระมัดระวังนะครับกล่าวคือจำเลยนะครับขับรถยนต์เนี่ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอปะคนชัยนะครับมาถึงตรงจุดบริเวณสามแยกนะครับและประสงค์จะเลี้ยวกลับรถนะครับตรงสะพานสามแยกที่ไม่อนุญาตให้เลี้ยวกลับรถได้แต่ต้องขับรถเนี่ยครับข้ามทางสามแยกไปก่อนเพื่อไปกลับรถนะครับตรงจุดที่มีป้ายสัญญาณจราจรอนุญาตให้เลี้ยวกลับรถได้ทั้งนี้นะครับเพื่อมิให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่นได้นะครับซึ่งจำเลยนะครับอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่โดยจำเลยนะครับเลี้ยวกลับรถตรงบริเวณสามแยกดังกล่าวในทันทีทันใดนะครับและไม่ได้ตรวจดูก่อนว่ามีรถผู้อื่นนะครับขับสวนทางมานะครับในระยะกระชั้นชิดหรือไม่เป็นเหตุให้นายปิยพงศ์นะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์นะครับสวนทางมาถึงบริเวณสามแยกนะครับพุ่งเข้าชนรถกระบะของจำเลยอย่างรุนแรงนะครับทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยได้รับความเสียหายนายปิยพงศ์นะครับถึงแก่ความตายขอให้ลงโทษนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 มาตรา 157 คดีนี้ครับจำเลยให้การปฏิเสธนะครับระหว่างพิจารณานะครับนายหนุนและนางชินนะครับบิดาและมารดาของนายปิยพงศ์นะครับผู้ตายเนี่ยยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับเฉพาะความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 คดีนี้ครับจากการพิจารณาแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 157 การกระทำของจำเลยนะครับเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับให้จำคุกนะครับ3 ปีและปรับนะครับ 18,000 บาททางนำสืบของจำเลยนะครับเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 78 ลดโทษให้1 ใน 3นะครับคงจำคุก2 ปีและปรับ 12,000 บาทโทษจำคุกนะครับให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 นะครับไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 นะครับโจทก์ร่วมทั้งสองนะครับซึ่งเป็นบุพการีของผู้ตายนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับคดีนี้ครับโจทก์ร่วมทั้งสองเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าไม่รอการลงโทษจำคุกนะครับไม่ปรับจำเลยคงจำคุกจำเลยนะครับ2 ปีเพียงสถานเดียวนะครับนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำเลยเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงที่รับฟังได้เป็นยุติตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3ว่าเหตุเกิดรถชนกันนั้นผู้ตายนะครับมีส่วนประมาทอยู่บ้างนะครับโดยการขับรถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูงผ่าน3แยกและก่อนเกิดเหตุนะครับได้ดื่มสุรานะครับเมื่อผู้ตายนะครับมีส่วนประมาทอยู่ด้วยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 2 อนุ 4 นะครับโจทก์ร่วมทั้งสองนะครับซึ่งเป็นบุพการีผู้ตายเนี่ยย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายนะครับได้ตามมาตรา 5 อนุ 2 นะครับโจทก์ร่วมทั้งสองเนี่ยจึงไม่มีอำนาจนะครับเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการตามมาตรา 30 ดังนั้นนะครับโจทก์ร่วมทั้งสองเนี่ยไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์นะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับในสถานหนักโดยไม่รอการลงโทษที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับรับวินิจฉัยปัญหาดังกล่าวให้เนี่ยจึงเป็นการไม่ชอบนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 195 วรรค 2 ประกอบด้วยมาตรา 225 นะครับและแม้นศาลอุทธรณ์ภาค 3เนี่ยนะครับจะพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับให้ลงโทษจำคุกจำเลยโดยไม่รอการลงโทษแต่เมื่อศาลอุทธรณ์ภาค 3เนี่ยรับวินิจฉัยมาโดยไม่ชอบนะครับจึงไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์นะครับแก่จำเลยที่จะฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3 วินิจฉัยนะครับเนื่องจากเป็นข้อที่มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบนะครับในศาลอุทธรณ์ภาค 3 ต้องห้ามมิให้ฎีกานะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 249 วรรค 1 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 นะครับศาลฎีกาเนี่ยไม่รับวินิจฉัยให้คดีนี้ครับพิพากษายกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับให้บังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นยกฎีกาของจำเลยนะครับและยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับของโจทก์ร่วมทั้งสองถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1596/2549 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วแต่คู่กรณีนะครับเพิกเฉยนะครับหรือบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยติดต่อไม่ได้นะครับหรือว่าเขาเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายถูกเนี่ยติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีให้คำแนะนำนะครับเราให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยถ้าเรารู้ตัวว่าเราผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือว่า เราเนี่ยต้องรีบไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยควรตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีพรบหรือประกันภาคบังคับหรือไม่เราอยากปล่อยให้รถเรานะครับไม่มีพรบหรือไม่มีประกันภาคบังคับนะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านซื้อประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้ด้วยเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านบอกกับโบรกเกอร์หรือบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์เลือกซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทแล้วก็ซื้อความคุ้มครองนะครับในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็ยังมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับได้นำเก็บสาระความรู้นะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ